บ่มีฝนจ้า อากาศดีวันหยุดอยากเข้าป่าพี่เพิ่นก็อยากกันเลยนัดกันจ้า ไปเมืองเด้อจ้าว่าในป่ามันสิมีเห็ดให้เก็บบ่ จ้าจังไดเจอกันที่ป่าจ้าจังไดไปเจอกันอยู่ป่าเด้อจ้าว่าจะมีเห็ดบ่ เข้าป่าไปได้กับม่วนสุดเทื่อเด้อจ้า เข้าป่าแล้วจ้าป่าเก่าเดี๋ยวเข้าไปม่วนๆในป่ามีเห็ดบ่ เอองามมันงามอยู่นี่มันยังอ่อนอยู่
วันนั้นนะมาที่มากับไอ้น้อยกับ
แต่เลือกเอาอ่อนๆพี่เพราะว่ามันเยอะ
อีตรงนั้นเนาะโอ้ยเห็ดดำขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เหรอ ถ้าใครอยากแกงก็เอาดอกเล็กๆตะมุตะมินี่แล้วไปแกง
ดอกอย่างนั้น
อ่า อันนั้นไม่สวยไม่เอาไม่เอา โอ้พี่ติ๋มข้างหน้ามันเยอะ เราสวยเลือกได้นี่อันนี้สวยๆพี่ติ๋มเล็กๆนี่
สวยเลือกได้
อ่า
สวยเลือกได้
เอาเอาเล็กๆอย่างนี้อ่ะ
อวบนะเนี่ยเห็นปะ
อ่าข้างหน้าเราเลือกเอาเลยอันใหญ่เราไม่เอาพี่ติ๋ม โอ้นี่เต็มปลาอยู่นี่ นี่โบเมนเฮดบอลนี่ โอ้มันบาน นะ พี่เลือกเอาเลยดอกงามๆที่พี่เอา เนี่ยนี่ พี่น้อง โอ้พี่พี่ติ๋ม
บ้านเห็ด
อ่า
ว้ายทำไมมันงาม
โอ้พุ่นพุ่น พี่ติ๋ม
อุ้ย เออ
โอ้อันนี้ดูพี่ติ๋ม
ไหน
นี่ นี่ก็ใช่ตัวนี้อุ้ยนี่มาสไตล์พีดบ่นี่ หลายอีหลีดินี่มึง อู้นี่เดี๋ยวหนูเก็บอันหนึ่งงามๆเลยนี่ อันนี้งามอยู่ อ่าอ่าอ่าอันนี้งามๆอยู่หน่อยๆอยู่จ้ะ เออขา ตัดเลยเด้อพี่น้องนี่ อืม นี่ งาม ให้ฝึกหน่อย เลือกกันสวยๆมันพี่ มึงมีให้เก็บอยู่จ้าพี่น้อง สวยเลือกได้นะจ๊ะ อันขึ้น โอ้มึง หลายอีหลีเห็ดบ้าน เห็ดบ้านเฮาบ่เอาพี่น้อง เราไปหาไอ้อู้ฝุ่นบ้าน เราเอาดอกจุ่มๆสวยๆสวยเลือกได้จ้า
สวย
อ๋อจ้านี่เห็ดเป็นแถวเลยจ้าแต่บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง บ่ฮู้อย่าเก็บจ้า เห็ดจ้า สวยเหมือนคนเก็บจ้าสวยเลือกได้ เราก็เลือกแล้วก็
อุ้ยสวยเนี่ย
อ่า สวยสวยขาสวยอยู่มันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่ อ่า ใช่ใช่มันยังอ่อนโอ้ผุดข้างหน้าผุดกำลังอ่อนอยู่ เห็นไหม <laughs> โอ้นี่อันนี้นี่นี่นี่ดอกนี้ ดอกนี้โอ้ผุดดอกนั้นก็สวยเอาดอกนี้ก่อนดอกนี้สวย เอาเออเดี๋ยวค่อยกลับไปเอาดอกนั้นโอ้นี่พี่ติ๋มดูงามงาม เอางามงามแบบนู่นทางนู้นด้วย เก็บ ถ่ายก็จะมือพี่ติ๋ม โอ้พี่ติ๋มมา โอ้นี่นี่ งาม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 พูนเออเออพูนอู้ เก็บกับย่าอย่างนี้มันสวยอะเนาะ ต้องมีดคมๆนะถึงจะอันนี้ตัดอันขาเห็ดสนุก
เนี่ยคมนะ
คมๆของพี่คม
เออ
นี่พี่ติ๋มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีนั่งแบบเหรอเด้อมีอู้อันนี้ อันนี้ใหญ่มากขาอย่างแบบ
ใหญ่เลย
งาม งามคักๆเลือกเอาแต่สวยๆเลยจ้า
ทำไมพี่ไม่เจออย่างนี้มั้ง
บ่ได้เขามานี่เด้พี่บ่ได้เขามานี่
เข้ามา เนี่ยคืออันสุดท้ายไงกำลังกลัวหลงกันอยู่
เหรอ เออใช่ถ้าหลงนี่คือ
ถ้ากลัวหลงนี่ไม่ได้เห็นแล้วแหละ
ใช่หาแต่ทางออกกันแล้ว <laughs> อย่ามาเข้าป่าคนเดียวถ้าไม่รู้ป่าน่ะนี่ก็ใช่หมดนะพี่ติ๋ม
ทางออก
อันนี้สวยอยู่เห็นไหมแข็ง
ถ้าแข็งเนี่ยโอเคถ้านิ่ม
ใช่ มันยังสวยอยู่เนี่ย งามงาม นี่ เอาดอกนี้ด้วยนู่นดอกนั้นด้วยป้าติดท่อ พี่ติ๋มเอาพี่ก้อน อุทัยอันนี้อยู่ เอาดังแบบเราก็ <laughs>
เอาคนนี้ที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้
เออหนูเอาจากนี้เลยทายเนี่ยเอาเลย
โอ้
โอ้
โห หัว
ขา มันยังอ่อนอยู่นะนี่เนาะ
วันนั้นทำไมไม่เจอแบบนี้มั่ง พี่ดาบอกว่าเดี๋ยวต้องมากับแต๋มสักวัน
เหรอ แกไม่ว่างบ่นี่ หนูก็ว่างหนูแล้วผุน โอ้ผุนดอกนั้นได้ถ่ายรูปเอาดอกนั้นนำพี่ติ๋ม
ขาใหญ่
เออ
ว้าย แซ่บ ข้างไหนเนี่ย
อยู่นี่แหละเดี๋ยวพาไปเอามันเราเดินวนกันไงมันเยอะเกิน เราก็เดินวนๆกัน
นี่แป๊บเดียวนะ
อืม
วันนั้นพี่ยังไม่ได้ว้ายเดี๋ยวจะหนักสิ
โอ้เดี๋ยวแบ่งแล้วนี่พอเต็มเนี่ยตะกร้าหนูยังว่างอยู่โอ้พี่น้องอันนี้ พี่ติ๋ม เว้ยพี่น้องบ้องตะปะโอน
ไอ้น้อยไปไหน
พี่น้องบ้องปะโอน เอาเจ้า
ขาใหญ่นะเนี่ย
มีที่ตั้งกล้องให้ด้วยนี่เอา
เอามาช่วยกันแบก เก็บคนเดียวไม่ทัน พี่เสียดายมันเด้ โคนมันจะอร่อย ก้านมันไม่อร่อย ใช่
พี่น้องบ่ได้ไปใส่ดอกเด้อนี่ หลายคักหลายแน่ นี่จ้ะ ม่วนบ่พี่ติ๋ม ม่วน
เมื่อก่อนไอ้แต๋มชวนพี่ว่าพี่รู้
<laughs> อันนี้มานี่คือติดใจเลยปีหน้านี้ไม่พลาด
พี่น่าไม่พลาดเลย
ไม่
มันหลบๆเลยแล้ว
สงสารคือเดี๋ยวจะแก่ทิ้งไปนะ หนุนบัน มึงเล็กๆอยู่กับหญ้านี่งาม เอาพี่ติ๋มพี่หน่อยลูก งามๆนี่ โอ้ อืมเก็บแต่ดอกเล็ก นี่ โอ้อันนี้สวยด้วยจ้ะเป็นครูผุน ในหญ้านี่มัน มันสะอาดเนาะ
เนี่ยย่าอยู่
ในข้างหลังพี่กระดอกเล็ก ไปซ้ายมือ นี่อันนี้พี่ติ๋ม อันนี้มันบานแล้วจ้ะ อันนี้นี่อันเล็กๆนี่ ใต้ผิดเด้อจ้ะยังมันไปหอด
ยังบ่ได้
เจออยู่จ้ะใต้ผิดแต่เฮาบ่ได้มามาย่ามมันน่ะ โอ้ผุน เท่าเบิดแล้วพี่ติ๋มเห็ดอันนี้หนึ่งสอง เห็ดเต็มเลยเด้อนี่จ้ะนี่ มันมันดอกมันบานเหรอพี่ พี่ติ๋มมา ใต้ผิดเฮาจ้ะ พึ่งเห็ดพึ่งบาน ขาใหญ่พี่ติ๋มมา เย้จะเจอบอเจอบอ มึง พี่น้องบ้อง นี่มันใหญ่จนว่ามันเฒ่าเบิดละอู้มึง มึงพี่น้อง นี่แหละจะเฮ็ดผึ่งใหญ่เขาว่าใหญ่จ้ะนี่ เออเห็ดผึ้งหวานนะพี่ติ๋มอันนี้ใส่พีช อันนี้ ดอกนี้ก็งามจ้าแล้วเอาดอกงามๆด้วยจ้ะ มึง งามงามบ่มีเห็ดอันนี้เลยเดี๋ยวนี้มึง งามจ้ะ เก็บแต่ยังมีอันนี้เห็ดให้เก็บอยู่เด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ เป้าหมายของเราคือ ฮะ จากเห็ดเท่าไหร่ อ่า ก็คือเก็บไว้ไหนอย่างนี้นี่ มันน้อยๆอย่างนี้นี่นะนี่ เราจะมาตามหาจะมีสไตล์พีชไหม อ่าอันนี้ก็ดอกอันนี้ก็สวยจ้ะอืมสวยๆอย่างนี้กลับบ้านไปอยู่กับเรา กลับบ้านกัน <laughs> จ้าเอาโลดเอาโลด สองดอกจ้าตัดไปเด้อตัดอย่างนี้เลยนะ งามๆอยู่ด้วยจ้ะ อันนี้บ่ค่อยเก็บนะจ๊ะผลพี่ติ๋ม ให้พี่ติ๋มเก็บก่อน <laughs> จ้ะงามงามนี่ก็ลังก็มีอ่อนๆอยู่ด้วยจ้ะนี่งาม ดอกนี้ฮะเหลือกเลยจ้ะบ่เอาเอาจ้ะหน่อยๆ นี่นี่มันอยู่ในหญ้าโอ้เอาไปอยู่เอากระบะนำ เอากระบะนำจ้าปล่อยไว้เพิ่นก็อันสิเฒ่าเนาะ <laughs> นี่จ้ะ เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งน้อย เอาเหลืองหน่อยๆจ้ะงาม โอ้นี่มันอันนี้แล้วจ้ะเนี่ย นี่ขามัน อันนี้แกงกันเลยมึงจ้ะ มีแต่เห็ดด้วยนี่จ้ะนี่ คุณสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจ้ะ แต่มันบ้านแล้วนะจ้ะ ถ้าไปสิเก็บไปแกงก็ได้อยู่นะ แต่ส่วนตัวสิมากแบบ ดอกน้อยๆนะจ๊ะ มือนี้ ก็สิมาเหลือก็จะติดออกน้อยๆเลยจ้ะ ตัดขาก่อน อะไรอยู่อันนี้ อืมคือมันออกพร้อมๆกันไง
โอ้
โอ้ จะใส่พีชด้วยพี่น้อยน่ะ อันนี้ก็งามจ้ะ อืม ยังมีให้เก็บอยู่เด้อค่ะ ใส่อันนี้มา ใช่ เฮ็ดหลายโพดนี่ อ่อนๆนี่ ไปจ้าแล้วจ้าจ้าแล้วจ้า
มันบาน
แม่ละจ้านี่องโทงสูงอันนี้ขายาวอัดลาด
โอ้
นี่ อันนั้นไม่ใช่อันนี้นี่นี่แหละสไตล์พีชมันจะใหญ่ยังสิ โอ้
กางร่มกลับบ้านเลย โอ้แฟนได้กินแน่ๆผัดกะเพราเห็ด
นี่จ้า โอ้มามาเจอมันก็ยังแก่อยู่เลยเนาะยังก็โอเคอยู่พี่
เอ้ามันยังโอเคอยู่
เออมึง
ได้สองดอกเนี่ยได้จาน
<laughs>
ผัดกะเพราผัก เอาพี่ก็ไม่คิดว่าแฟนที่จะกิน
อร่อยหนูยังอันนี้เลย
นั่น
อืม
เก็บเห็ดไปต้องให้สามีกินก่อน
<laughs> อันนี้หมายความว่า
ฉลาดไหม
<laughs> มี มันต้องมี มันต้องมี
เนี่ยเนื้อดอกเล็กๆอะพี่ว่าพี่
เออเล็กๆ ไม่พี่ตอนแรกๆอะมันจะเล็กขนาดนี้ไงพี่ติ๋ม อันนี้เรามันก็นานแล้วเนาะ ที่หนูเก็บไปแรกๆ เออ อันนั้นก็ยังสวยอยู่
เอออันเนี้ยแข็ง
นี่เออแม่นว่านี่
พี่ ตาดีค่ะ
ไม่ดูอู้นี่พี่ติ๋มสวยๆนี่ นี่งามๆเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้บานหมดแล้ว บานหมดแล้ว โอ้นี่ ก็บานหมดแล้วโอ้พี่พี่ติ๋ม เย้ อ้า เห็นไหมสไตล์พี่มันจะแตกต่างกัน คือมันดอกใหญ่ๆแตกต่างกัน
แล้วมันจะยากเนาะ
ใช่ มันจะใหญ่ไง
อุ้ย
มันยังอ่อนอยู่ อู้ดอกที่สองจ้า เจออยู่ เจออยู่
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
กะเพรา โอ้
สไตล์พีชจ้า ดอกที่สอง
ดอกอ่า
อ่ะ
แม่
แลกแต่กล้ากัน มันแข็งไหม มันแข็ง
พี่ว่าถ้าแข็ง
ดอกนี้สวย
สวยๆ
อืม
เข้าไปหลอกอ่ะ
เออเห็ดหลายแห้งพี่น้อง แม่นเบิดแล้วจ้ะนี่ นี่ คุณ พี่